สิบสาม นิสัยเศรษฐีคุณมีกี่ข้อ มีคนจำนวนไม่น้อยที่โชคดีเกิดมาพร้อมต้นทุนชีวิตที่ดี มีเงินถุงเงินถังได้ชื่อว่าเป็นมหาเศรษฐีแบบไม่ต้องลงแรง แต่ก็มีคนอีกมากมายที่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองจากคนธรรมดา เป็นมหาเศรษฐีได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง อะไรคือความลับของพวกเขา โทมัส เคอร์ลีย์ได้เฉลยคำตอบไว้ในหนังสือ Change Your Habit Change Your Life หลังจากใช้เวลาถึง ห้า ปีศึกษาเกี่ยวกับนิสัยของบรรดาเศรษฐีที่สร้างตัวด้วยตัวเองถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน และพบว่าอุปนิสัยมีผลต่อความสำเร็จ หรือล้มเหลวในชีวิตของคนเราจริงๆ โดยเขาได้สรุป สิบสาม นิสัยที่บรรดาเศรษฐีทุกคนต้องมีไว้ดังนี้ หนึ่ง รักการอ่าน เศรษฐีส่วนใหญ่ชอบหาความรู้ใส่ตัวมากกว่าหาความบันเทิง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐีอุทิศเวลาอย่างน้อยวันละ สามสิบ นาทีเพื่ออ่านหนังสือ โดยหนังสือยอดฮิตที่นิยมอ่านได้แก่ ชีวประวัติของคนที่ประสบความสำเร็จ ประวัติศาสตร์ และหนังสือเพื่อพัฒนาตัวเอง สอง ชอบออกกำลังกาย เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐีแบ่งเวลาอย่างน้อยวันละ สามสิบ นาทีหรือมากกว่านั้น เพื่อออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอ เพื่อให้หัวใจสูบฉีด ซึ่งไม่เพียงดีต่อสุขภาพแต่ยังส่งผลถึงสมอง ช่วยบำรุงเซลล์สมอง เพิ่มการผลิตของกลูโคส ซึ่งเปรียบเสมือนเชื้อเพลิงที่พร้อมจุดประกายให้สมองโลดแล่น สาม สังสรรค์กับคนที่ประสบความสำเร็จด้วยกัน คนเราจะประสบความสำเร็จได้เมื่อห้อมล้อมด้วยคนที่ประสบความสำเร็จ เศรษฐีจึงมักคบค้าสมาคมกับคนที่มีเป้าหมายในชีวิต มองโลกในแง่ดีและมีความกระตือรือร้น ขณะเดียวกันพวกเขาเลือกหันหลังให้กับพวกโลกสีเทา ชอบคิดลบเพราะมองว่ามุมมองลบๆจะบั่นทอนความมุ่งมั่นในการไล่ล่าความสำเร็จของตัวเอง สี่ ไล่ตามเป้าหมายของตัวเอง หลายคนเสียเวลาในชีวิตไปกับการวิ่งไล่ตามความฝันของคนอื่น ขณะที่เศรษฐีส่วนใหญ่มุ่งมั่นกับการวิ่งตามความฝันของตัวเอง เพราะพวกเขารู้ดีว่า passion จะทำให้การทำงานเป็นเรื่องสนุก ทำให้มีพลัง และพร้อมจะเอาชนะความล้มเหลว และความผิดพลาดที่เข้ามา ห้า ตื่นแต่เช้า เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐีจะตื่นนอน สาม ชั่วโมงก่อนที่จะเริ่มทำงาน เพื่อจะได้มีเวลาสะสางงานที่ตั้งใจทำให้สำเร็จ โดยไม่ต้องหวั่นเกรงว่าการประชุมที่ยืดยาว หรือการจราจรที่ติดขัดจะกระทบกับงานที่คุณตั้งเป้าไว้ ซึ่งในทางจิตวิทยาการบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้เสมอ ก็เหมือนเป็นการให้รางวัลตัวเองทางอ้อม ทำให้คุณรู้สึกว่าสามารถควบคุมปัจจัยรอบตัวได้ หก มีรายได้จากหลายแหล่ง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนรวยมักมีรายได้ไม่ต่ำกว่า สาม แห่ง นอกจากเงินเดือนประจำ พวกเขายังมีช่องทางหาเงินจากการปล่อยเช่าอสังหาริมทรัพย์ การลงทุนในตลาดหุ้น และเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจ เจ็ด มีที่ปรึกษาที่ดี ถือเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ทำให้เศรษฐีจำนวนไม่น้อย ประสบความสำเร็จที่ปรึกษาที่ดีต้องคอยให้กำลังใจ และผลักดันให้นักธุรกิจเดินทางไปในทิศทางที่ถูกต้อง และคอยสอนว่าอะไรที่ควรหรือไม่ควรทำ รวมทั้งแบ่งปันประสบการณ์ เพื่อให้นักธุรกิจนั้นได้นำมาเป็นบทเรียน แปด คิดบวกเสมอ คนส่วนใหญ่มักไม่รู้เท่าทันความคิดของตัวเอง ไม่รู้ว่าตัวเองชอบคิดลบ ซึ่งตรงข้ามกับนิสัยของเศรษฐีที่นิยมคิดบวกอยู่ตลอดเวลา เก้า เป็นจ่าฝูง เศรษฐีมักเลือกที่จะสร้างกลุ่มก้อนของตัวเอง แล้วดึงคนอื่นที่มีความสนใจคล้ายกันเข้ามาอยู่ด้วยกัน มากกว่าที่จะพาตัวเองเข้าไปกับกลุ่มก๊วนที่คนส่วนใหญ่อยู่ สิบ รู้มารยาททางสังคม นับเป็นหนึ่งในคุณสมบัติของเหล่าเศรษฐี ไม่ว่าจะต้องไปออกงานสำคัญขนาดไหน พวกเขาก็รักษามารยาททางสังคมได้เป็นอย่างดี และแต่งกายได้เหมาะสมกับวาระโอกาส สิบเอ็ด ช่วยคนอื่นให้ประสบความสำเร็จ ไม่มีใครประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียว เพราะฉะนั้นเศรษฐีจึงไม่ลืมที่จะยื่นมือเข้าช่วยเหลือคนที่มีฝัน มีความมุ่งมั่นให้ประสบความสำเร็จ ไม่แน่ว่าในอนาคตคนเหล่านี้อาจกลายเป็นหนึ่งในขุนพลสำคัญของทีมงานของเขาก็ได้ สิบสอง หยุดเพื่อคิด เศรษฐีจะแบ่งเวลา สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อตั้งคำถามกับตัวเองในตอนเช้า เช่น จะทำอย่างไรเพื่อหาเงินให้ได้มากขึ้น มีความสุขกับงานที่ทำหรือยัง ออกกำลังกายเพียงพอหรือยัง สิบสาม รับฟังเสียงสะท้อน เศรษฐีไม่กลัวคำวิจารณ์ แต่มองว่าเป็นข้อมูลสำคัญ ที่ใช้ประเมินสิ่งที่ทำอยู่ว่าดีหรือไม่ สิ่งที่กำลังทำนั้นมาถูกทางหรือไม่ เพราะจะช่วยให้เขาพัฒนาตัวเองให้ร่ำรวยมากขึ้น และนี่คือนิสัย สิบสาม ข้อของคนที่เป็นเศรษฐีที่เพื่อนๆทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้กับชีวิตของตัวเองได้ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ